สวัสดีเจ้าพี่น้องที่ฮักทุกคนเนาะวันนี้มาถึงบทที่เก้าแล้วนะเจ้าบทที่เก้าของเสรีภาพในพระเยซูนะเจ้าเฮามีเสรีภาพเฮายึดมั่นในเสรีภาพในพระเยซูที่พระเยซูมีให้เฮานะเจ้าเฮาจำเป็นจะต้องเติบโตตัวมีเสรีภาพแล้วก็ต้องเติบโตตัวและท้ายนี้เฮาก็จะต้องเรียนรู้ถึงความสำคัญของการมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นหรือการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นๆนะเจ้าและเฮาจะมั่นใจได้จะได้ว่าเฮาอยู่ในเส้นทางที่กำลังที่จะเป็นเหมือนกับพระเยซูนักขึ้นนักขึ้นในทุกๆวันนะเจ้าในบทที่เก้านี้มีชื่อว่าการเข้าใจในสายสัมพันธ์การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะเจ้าความเข้าใจในสายสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นเนี่ยก็สำคัญเนาะว่าเฮาเป็นใครเขาเป็นใครแม่นก็เจ้าอาจุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือเพื่อเฮาจะเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของเฮาเองในสายสัมพันธ์ต่อคนอื่นๆนะเจ้าเพื่อจะเติบโตไปพร้อมกันในพระเยซูแล้วก็แสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างแท้จริงนะเจ้าข้อพระคัมภีร์ของบทนี้ก็คือพระธรรมมัทธิวก็ว่ามัทธิวนะเจ้าบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเนาะบอกว่าพระเยซูบอกว่าจงฮักพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำกึดของท่านนี่คือพระบัญญัติแรกและสำคัญที่สุดบัญญัติที่สองก็เหมือนกันคือจงฮักเพื่อนบ้านเหมือนฮักตนเองทั้งหมวดกฎบัญญัติแล้วก็หมวดผู้เผยคำของพระเจ้าก็ขึ้นอยู่กับสองข้อนี้นะเจ้าความจริงที่เฮาต้องฮู้สำหรับบทนี้ก็คือในฐานะที่เฮาเป็นลูกศิษย์สาวกของพระเยซูเนี่ยเฮาอยากจะเป็นคำตอบส่วนหนึ่งของคำอธิษฐานของพระเยซูนะเจ้าตีหมู่เฮาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อที่เฮาจะมีสายสัมพันธ์ที่เข้าใจคนอื่นได้ดีและเฮาก็จะต้องฮู้หน้าที่ว่าเฮาจะต้องยะหยังแล้วก็ยะตัวจะใดนะเจ้าแล้วก็สนใจความต้องการของผู้อื่นนักกว่าที่จะให้คนอื่นมาสนใจความต้องการของเฮาเองนะเจ้าพี่น้องที่ฮักลองคิดดูว่าถ้าบัดเดี๋ยวนี้เฮาอยู่กับพระเยซูแล้วก็ฮือขอพระเยซูอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเฮาอืมเฮาจะขอให้พระเยซูอธิษฐานในหยังเฮาอยากให้พระเยซูอธิษฐานเพื่อตัวเฮาก็และเฮาจะให้พระเยซูอธิษฐานในหยังในพระคัมภีร์เฮาก็เห็นมีบางตีที่บันทึกไว้นะเจ้าเป็นกำที่พระเยซูได้อธิษฐานเพื่อตัวหมู่เฮาทั้งหลายโดยเฉพาะนะเจ้าก่อนที่จะถูกตรึงไว้ที่ไม้กางเขนนะเจ้าแต่ก่อนอันเนี้ยก่อนที่จะอธิษฐานเพื่อเฮาเนี่ยพระเยซูได้อธิษฐานเพื่อสาวกของพระองค์ที่อยู่กับพระองค์ตอนนั้นแล้วก็ต่อมาพระเยซูก็อธิษฐานว่าจะอีเจ้ายอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสามถึงยี่สิบเอ็ดเนาะบอกว่าข้าพระองค์บ่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้เท่านั้นหมายถึงสาวกนะเจ้าแต่ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อคนทั้งปวงทุกคนที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของเขาเพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังที่พระบิดาสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในพระองค์และในข้าพระองค์ตวยเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใจข้าพระองค์มาพี่น้องที่ฮักพระเยซูเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดหลักแหลมพระองค์ได้อธิษฐานเพื่อสิ่งหนึ่งนะเจ้าก็คืออธิษฐานเพื่อหมู่เฮาเองและ Christian ทุกคนก็คือตีหมู่เฮาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้คือคำอธิษฐานของพระเยซูที่ขอต่อพระเจ้า เห็นแล้วอยากให้เฮาต้องการหรือมีความอยากเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็เจ้า อยากคือมีใจเดียวกันอย่างแท้จริงก็เจ้าบ่เสแสร้งบ่อย่างเนี้ยเนาะ แต่ว่าสิ่งที่แปลกนะเจ้าถ้าเฮาลองคิดดูคำอธิษฐานนั่นบ่ได้เป็นคำอธิษฐานที่พระเจ้าจะตอบฮื้อได้นะฮึมแม่นก็อะหยังอะเอกำลังอู้ว่าพระเจ้าบ่สามารถทำในสิ่งที่พระองค์เลือกที่จะให้เกิดขึ้นได้เหรอเอกำลังอู้เจ้านั่นเหรอพี่น้องที่ฮักในสติปัญญาของพระเจ้าในการถ่อมตนของพระองค์พระเจ้าได้มอบสิ่งหนึ่งให้กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้สิ่งนั้นก็คือหน้าที่รับผิดชอบที่เฮาจะเลือกทำสิ่งต่างๆเองอิสระเสรีภาพในการเลือกทำสิ่งต่างๆเองเฮามีเสรีภาพในการจะทำอะไรอย่างก็ได้บ่ทำอะไรอย่างก็ได้นี่คือเสรีภาพที่พระเจ้าให้และเสรีภาพที่เฮาได้รับจากพระเจ้านั่นน่ะเจ้าที่มีสิทธิ์จะยะอะหยังบ่ยะอะหยังนั่นนะมันยะให้เฮาต้องมีความรับผิดชอบมันสร้างความรับผิดชอบให้เฮานะเจ้าแน่นอนพระเจ้าสามารถสร้างเฮาเป็นเหมือนหุ่นยนต์ก็ได้แต่ถ้าเฮาเป็นเหมือนหุ่นยนต์แล้วเฮาจะไปวิจารณ์ว่าให้คนนั้นคนนี้หรืออยากจะโมโหอยากที่จะโคตรก็แปลว่าเฮาก็ย่ำได้ว่าเฮาเป็นหุ่นยนต์พระเจ้าแปลงให้เฮาเป็นหุ่นยนต์อืมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าบ่ได้ยะจะนั่นเลยกับเฮานะเจ้าแต่พระองค์เลือกที่จะให้อิสระเสรีภาพสิทธิกับเฮาที่เฮาจะเลือกทำสิ่งต่างๆเองได้โดยบ่ต้องถูกบังคับนะเจ้าฉะนั้นเฮาก็มีอิสระที่จะเลือกบ่เป็นอันนึงอันเดียวกันก็ได้เนาะแล้วก็พระเจ้าก็บ่บีบบังคับบ่เปลี่ยนให้เฮาต้องยะแบบนั้นโดยถ้าเฮาเลือกที่จะบ่เป็นอันนึงอันเดียวกันนะเจ้าถึงแม้ว่าพระเยซูได้อธิษฐานขอให้เฮาเป็นอันนึงอันเดียวกันพระองค์ก็ยังบ่บีบบังคับให้เฮาต้องยะจะนั่นเพื่อเฮาต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้นนะเจ้าแล้วอย่างพระเยซูต้องอธิษฐานแบบนั้นแน่นอนก็เพราะว่าพระองค์กำลังส่งข้อความถึงเฮาอยู่แล้วก็มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เฮาจะต้องให้ความสำคัญกับมันนะเจ้าอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าหืมเดี๋ยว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 ก่อนพระเยซูเดี๋ยวก่อนพระเยซูการประกาศข่าวประเสริฐบ่สำคัญกว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกันน่ะอ่ะคือเฮามาดูด้วยกันว่านี่หยังพระเยซูถึงอู้ว่าต้องการให้เฮาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในข้อยี่สิบเอ็ดนะเจ้าเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใจข้าพระองค์มาพี่น้องที่ฮักดูเหมือนว่าการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของเฮานำคนมาสู่ความรอดได้เอ้าแล้วมันเป็นไปได้จะใดอืมน่าคิดเนาะเฮาคิดว่านี่อย่างคนในชุมชนในหมู่บ้านบ่เปิดรับฟังข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูหรือว่าทำไมบ่มีคนเชื่อพระเยซูนักต่อใดในชุมชนของเฮาอาจจะเป็นเพราะว่าเฮาประกาศบ่เก่งบ่ได้ออกประกาศอ่ากำอู้บ่โดนใจถ้าฉะนั้นเราก็ต้องปรับปรุงขึ้นก็ดีอยู่ถ้าจะปรับปรุงขึ้นนะเจ้าหรืออาจจะเป็นคนงานบ่ปอมีใครออกไปประกาศประกาศบ่เป็นเฮาบ่ได้อธิษฐานตอนใดที่จะขอคนงานมาเพิ่มกลัวพ่องเปิ้นบ่ฮู้เจื้อพ่องเหตุผลหลายๆอย่างนะเจ้ามีเยอะแยะเหตุผลที่เขามามาเชื่อพระเยซูเนาะแต่ว่าพี่น้องที่ฮักบางทีเฮาเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่เฮาบ่ก้อยเห็นก็คือเฮาบ่เห็นโลกฝ่ายจิตวิญญาณอาจจะเห็นพ่องแต่ว่ามันนักนะเจ้าบางทีก็มีแต่บางทีเฮาบ่ได้นึกถึงเกี่ยวกับโลกฝ่ายจิตวิญญาณเลยนะเจ้าในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสี่บอกว่า พระของยุคนี้ได้ยะฮื้อความกึดจิตใจของคนที่มาเจือได้บอดมืดไป เพื่อบ่ฮื้อเขาได้เห็นแสงแจ้งแสงสว่างของข่าวประเสริฐเรื่องพระสิริของพระ Christ ผู้เป็นพระฉายาของพระเจ้า ก็อ่านเปรียบเทียบกับพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสามก็ได้นะเจ้าว่าก็เป็นการดีและน่าชื่นใจต่อใดที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อืมนะเจ้า ถ้าเราอ่านจนจบบทนี้ก็สรุปได้ว่าถ้าเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเขาก็จะได้รับพระพรแล้วก็ชีวิตที่เจริญยืนยาวขึ้นเป็นนิจ เห็นก็ว่ามันใจแค่การประกาศข่าวประเสริฐอย่างเดียวพี่น้องเล่าเรื่องให้คนอื่นเข้าใจเข้าใจรอให้เขาตอบสนองกลับมาแล้วก็มาเล่าต่อเล่าเติมเข้าไปแบ่งปันแบ่งปันมันบ่ใจเต่าอันมันบ่ใจแค่การประกาศข่าวประเสริฐของเฮาเท่านั้นนะเจ้าทุกๆชุมชนหมู่บ้านคือสามารถเป็นทุ่งนาในการประกาศหว่านเมล็ดแต่เมล็ดจะเติบโตได้นั่นมันต้องมีแสงแม่นก็เจ้าแสงของพระ Christ แสงแจ้งของพระ Christ ซาตานต้องการเก็บแล้วก็คืออยู่ในความมืดในที่มืดถ้าคริสตจักรกับใจจักบาปของคริสตจักรคริสตจักรทั้งหมดเป็นกายเดียวเนาะซาตานจะย่าอย่างเข้ามาได้ถ้าคริสตจักรเป็นกายเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเจ้ามันบ่สามารถมีอิทธิพลต่อร่างกายได้แสงสว่างเข้ามาซาตานหรือว่าความมืดก็ต้องจากไปความมืดจะยืนอยู่บ่ได้ถ้ามีแสงส่องมานะเจ้าผลมันเป็นจะได้ถ้าคริสตจักรเป็นกายเดียวกันพี่น้องที่ฮักคนก็จะตอบสนองต่อข่าวประเสริฐนักขึ้นเมื่อคนงานของพระเจ้าออกไปในทุ่งนาไปหว่านเมล็ดข่าวประเสริฐยะในสิ่งที่พระเจ้าฮ้องคือทำคือยะแม่นก็เจ้าการกลับใจและการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสามารถเปลี่ยนบรรยากาศฝ่ายจิตวิญญาณได้เจ้ามีคนหนึ่งเขาอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าให้เขาเห็นภาพเห็นนิมิตเนาะเขาเห็นอยู่สองภาพนะเจ้าภาพที่หนึ่งเขาเห็นมีผืนนาใหญ่ใหญ่พร้อมที่จะเกี่ยวข้าวเนี่ยสุกละในมุมหนึ่งของผืนนานั่นนะมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังกำเคี้ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็เขาก็เห็นภาพคนนั้นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเพราะว่าเขาเกี่ยวได้ทีละน้อยทีละน้อยบ่ได้ทีละกำมือทีละกำมือเขาก็เลยบ่เห็นว่าเขายะไปแล้วนักเต่าใดนะเจ้าและหลังจากนั้นเขาก็เห็นแหมตีหนึ่งก็คือหลังทุ่งนานั่นนะเจ้าก็มีเครื่องมือชิ้นส่วนของรถเกี่ยวข้าวนะขนาดใหญ่ถ้ารถเกี่ยวข้าวนั่นนะจะเกี่ยวข้าวก็จะใช้เวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงบ่ได้ก็จะเสร็จละแต่รถนั่นมันใจบ่ได้รถเกี่ยวข้าวกันใหญ่นั่นน่ะเพราะว่ามันแยกเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนชิ้นส่วนมันได้ประกอบเป็นรถนะเจ้าและรูปที่สองที่ผู้ชายคนนั้นเห็นตอนที่เขาอธิษฐานขอกับพระเจ้าก็คือเขาเห็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่น้ำไหลลงมานักขนาดเนาะแต่ต้องลุ่มน้ำตกนั่นน้ำมันแห้งมันแห้งเพราะว่าน้ำตีมันไหลออกมาเนี่ยมันได้ไหลผ่านรอบๆข้างตั้งตีนน้ำตกตั้งปื้นท่านก็บ่มีต้นไม้งอกรอบๆนั่นแล้วผู้ชายคนนั้นก็ก้มพอดูว่าเอ้าทำไมน้ำมันมันไหลไปต่อไปเรื่อยๆตั้งตีนนั่นน่ะทำไมรอบหันมันบ่มีความชุ่มชื้นมีแต่ความแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายเขาก็ยื้อพอแล้วเขาก็เห็นหลุมใหญ่นะเมื่อน้ำไหลตกจากน้ำตกลงมามันก็ไหลลงไปในหลุมนั่นหายไปในส่วนที่น้ำตกลงมาแล้วก็กระเด็นไปโดนติดดินหรือว่าอย่างก็มีต้นไม้ต้นน้อยๆเติบโตงอกขึ้นมาผ่องหั่นหน่อยนี่หน่อยเขาก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการคือเขาเนี่ยไอ้หยังแปลว่าหยัง หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกแล้วก็เข้าใจว่าพระเจ้ากำลังส่งข้อความถึงเขาบอกกับเขาว่าถ้าคนของพระเจ้ามาทำงานร่วมกันเขาก็จะเก็บเกี่ยวได้แค่น้อยเดียวทีละน้อยทีละน้อยและถึงแม้ว่าพระเจ้าเทพระวิญญาณของพระองค์มาเหนือเฮาทุกคนแล้วนั่นเฮาก็บ่มีผลกระทบนักต่อใดถ้าเฮาบ่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถ้ามาจะอั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับน้ำตกที่ไหลไหลไหลแล้วก็ตกลงไปในหลุมนั่นมันได้ฮื้อตั้งรอบข้างเติบโตมันได้เลี้ยงดูตั้งรอบข้างเลยมันมีต้นไม้ใหญ่เกิดขึ้นเลยนะเจ้า พี่น้องที่ฮักเฮาสามารถอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อให้คนรอดพ้นเฮาสามารถอธิษฐานขอให้พระเจ้าเติมเต็มล้นในเฮาหรือขอพระเจ้าทรงการฟื้นฟูให้เฮาได้แต่ผู้ชายคนนั้นเขาคิดว่าพระเจ้าก็กำลังอู้ว่าความจริงแล้วพ่อกำลังขอให้ลูกทรงการฟื้นฟูออกไปต่างหากพ่อได้ฮื้อทุกอย่างที่จำเป็นแล้วที่ลูกจะต้องใจจะต้องมีพ่อได้เทวิญญาณของพ่อให้ลูกๆแล้วแต่ถ้าลูกบ่เลือกที่จะทำงานร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพ่อก็ยังอะหยังบ่ได้แล้วนะเจ้าพี่น้องที่ฮักเปาโลได้เขียนในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามถึงข้อหกบอกไว้ว่าจงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณโดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพันมีกายเดียวและมีวิญญาณองค์เดียวเหมือนอย่างที่ท่านได้รับการฮ้องฮื้อมาถึงความหวังเดียวมีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียวพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพ่อของทุกคนผู้มีอำนาจอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างและเหนือทุกคนและทำการงานผ่านทุกสิ่งและอยู่ในทุกคนพระเจ้ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเจ้าพี่น้องที่ฮักแต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในบทนี้เฮาก็จะมาดูว่าเฮามีหน้าที่ในส่วนของเฮาจะได้พ่องเพื่อรักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวของเฮาโดยเฉพาะหรือว่าในกลุ่มเพื่อนๆของเฮาในกลุ่มโบสถ์กลุ่มคริสตจักรของเฮาหรือในกลุ่มชนเผ่าต่างๆที่เฮาอาศัยอยู่แล้วก็รู้จักไปมาหาสู่กันหรือว่าในกลุ่มคริสตจักรที่กว้างออกไปนอกบ่ใช่เฉพาะในกลุ่มคริสตจักรของเฮาออกไปชุมชนอื่นๆแหมนะเจ้าขอให้เฮามาดูข้อพระคัมภีร์เหล่านี้เพื่อที่เฮาจะเข้าใจว่าพระเจ้าเข้าหาเฮาจะใดนะเจ้าพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าเฮาทั้งหลายฮักก็เพราะพระองค์ฮักเฮาก่อนพระธรรมมัทธิวบทที่สิบข้อแปดบอกว่าเฮาได้ฮับมาเปล่าๆก็จงฮื้อเปล่าๆลูกาบทที่หกข้อสามสิบหกบอกว่าท่านจงมีความเมตตาฮื้อเหมือนอย่างป่อของท่านที่มีใจเมตตากรุณาพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบสองเฮายกโทษเหมือนอย่างที่พระเยซูยกโทษให้เฮาข้อพระคัมภีร์โมนี่นะเจ้าเกี่ยวกับการเข้าใจแล้วก็ฮู้ว่าพระเจ้าเข้าหาเฮาจะใดและเฮาก็ต้องตัดสินใจที่จะเข้าหาพี่น้องของเฮาในแบบเดียวกันอย่างที่พระเจ้าเข้าหาเฮานะเจ้า ฉะนั้นมันก็แปลว่าจะบ่มีอย่างที่ผิดเกินไปจนแก้ไขบ่ได้นะเจ้าทุกอย่างบ่มีอย่างสายเกินไปนะเจ้า ส่วนมากแล้วจะเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ระหว่างเฮากับพระเจ้านะเจ้าพี่น้องจำได้ก็ในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกข้อหนึ่งเนาะอิสยาห์ได้อธิษฐานในพระวิหารและเขาก็เห็นนิมิตว่าพระเจ้านั่งบนบัลลังก์อันสูงส่งแล้วก็ได้รับการยกย่องนะเจ้าถ้าเหตุการณ์นั่นเกิดขึ้นกับตัวเฮาเองถ้าเฮาได้เห็นนิมิตนั่นน่ะเหมือนกับอิสยาห์เฮาจะคิดถึงคนอื่นๆที่ยากให้เฮาผิดหวังหรือข้อบกพร่องข้อบ่ดีของคนอื่นๆที่มีต่อเฮาก็ก็บ่บ่น่าจะนะเจ้าเอก็คิดว่าเฮาทุกคนก็น่าจะเนี่ยเหมือนกับอิสยาห์เนาะเขาเนี่ยจะได้นะเจ้าเขาฮ้องออกมาบอกว่าตายละวิบัติแก่ตัวข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าพินาศแน่เพราะข้าพเจ้าเป็นคนตีริมฝีปากสกปรกนะเจ้าเฮาจะดูตัวเฮาเองทันทีใช่ก็เจ้าพี่น้องเวลาเฮาอยู่ซองหน้าพระเจ้าเฮาจะแบบไปคิดถึงคนอื่นเฮาจะคิดถึงตัวเฮาทันทีในพระธรรมลูกาบทที่ห้าข้อสี่ก็คล้ายๆกันนะเจ้าเปโตรออกหาปลาทั้งคืนบ่ได้สักตัวจำได้ก็เจ้าแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็มาหาเขาแล้วก็บอกว่าลงไปที่น้ำลึกหำน้อยล่อย่อนอวนลงไปย่อนแหลงไปแล้วจะได้ปลาสุดท้ายเปโตรก็ยะตามเนาะในทันใดนั้นก็ดึงแหออกมาปลาก็ติดเต็มเลยมันก็เจ้ามันเคยเกิดขึ้นมาก่อนเหตุการณ์นี้กับเขาเปโตรก็เป็นได้ฮู้ตัวทันทีผู้นั่นที่อยู่บนเรือกับเขาเป็นคนพิเศษเปโตรบอกว่าขอพระองค์ออกห่างจากข้าพระองค์เถิดนายเจ้าข้าข้าพระองค์แต่งงานกับหญิงบาปหญิงชั่วอ้าวบัดใจนะเจ้าเขาไม่ได้อู้เจ้านั่นเขาอู้บอกว่าขอพระองค์ออกห่างจากข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์เป็นคนบาปเพราะเขาเองเป็นคนบาปพี่น้องที่ฮักเมื่อเฮาเห็นพระเจ้าตามพระลักษณะของพระเจ้าเองเฮาบ่สังเกตเฮาบ่ดูความผิดของคนอื่นหรอกพี่น้องเฮาจะนึกถึงตระหนักถึงความผิดบาปของตัวเฮาเองถ้าเฮาเป็น Christian ที่อุ่นๆบ่หนาวบ่ฮ้อนต่อพระเจ้าเฮาก็มักจะพอแต่ความผิดของคนอื่นเฮาบ่พอความผิดของตนเองหรอกพี่น้องเฮาจ้องที่ความผิดบาปของคนอื่นเราอยากจะจี้ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเขาผิดนะอันนั้นบ่ถูกเน้อเขาผิดเจ้าอ่ะช่วงท้ายนี้ละจบละพักฮือคิดนะเจ้าเอบ่ฮู้ว่าเฮาได้ฮื้อความสำคัญนักต่อใดกับการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพี่น้องของเฮาในพระ Christ แบบจริงใจเลยในคริสตจักรของเฮานะเจ้าเพื่อที่โลกนี้จะได้ฮู้ว่าพระเจ้าได้ส่งพระเยซูมาแม่นก็เจ้าคือเฮาใช้เวลานี้มาดูความหมายในวิธีการปฏิบัติหรือการทำออกมาของเฮานะเจ้าว่าเพื่อที่เฮาจะรักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณโดยมีสันติภาพหรือสันติสุขเป็นเครื่องผูกพันนะเจ้าเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามเนาะเพื่อเฮาจะได้เป็นคำตอบของคำอธิษฐานของพระเยซูเฮาใช้เวลานี้มาอู้ถึงความหมายของมันว่าเฮาจะปฏิบัติจะใดดีเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเจ้าเฮาจะยากจะได้ดีเพื่อเฮาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นคำตอบของคำอธิษฐานของพระเยซูได้นะเจ้า